Yes, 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 let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go.
มีคนเล่นเยอะนะครับ
Yes. โหเลเวล900กว่า มาได้ไงวะ
ไหนอะเก้าเลเวล 900
เป็ดเฟ่ มาได้ไงวะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในห้องแบดบอย3นะครับ กับ ไทยไฟ
โอ้800
2013 นะครับ
800 โอ้874
วันนี้เราก็ จะมา ต่อยไทยไฟกัน นะครับ ไม่มีใครเป็นกรรมการทั้งสิ้น มั่วได้เลย เต็มที่กับชีวิต
แล้วก็เสร็จยังครับ
อะไร อย่าง ตอนนี้เราก็มีทีม2ทีมนะครับระหว่าง Thailand Chopper กับ Fab Gamer นะครับ เต็มที่กับชีวิตนะครับวันนี้ ไทยไฟ 2013 Ready Fight <laughs>
ต่อยสัก
ลงตังค์สักแสนนึงดีกว่า โอ้ตั้งได้แค่ 2,500 เอง ไรฟ้า ตอนนี้นะครับทีมเดธแมทระหว่าง Thailand Chopper กับ Fab Gamer ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เราก็ไปได้เลย จัดเต็ม บวก เออ เอ้ยเยอะ เอ้ยโอ้โห โอ้โห
จัดเลย
พวกยางขึ้นครับ
โน่ทำไมผมไม่มีอาวุธอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะ
บินมาจากไหนเนี่ย
ไอ้ ไปเร็วต่อ บวก เอ้ย ไอ้ เติมดาวโอ้ย ขับรถหนีฮะขับรถหนีฮะ เอ้ยตาย เดี๋ยวเจอเรือเดี๋ยวเจอเครื่องบินรบนะมึง ไอ้ เอ้ย ไอ้โอ้ ตอนนี้นะครับระหว่างไทยแลนด์ช็อปเปอร์กับแฟบเกมเมอร์ก็ได้ดูเดือดมากครับเฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ไปครับผม เอ้ย ไหนวะ เอ้ยไหนวะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ เย้ ตาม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 จี้จี้จี้เข้าไปจี้เข้าไป จี้เข้าไปจี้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  นะครับตอนนี้ เอ้ยม้วนไอ้ ไอ้เอ้ย เอ้ย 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 นะครับตอนนี้เราบวกกันเต็มที่เอ้ยโอ้ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับตอนนี้ระหว่างไทยแลนด์ช็อปเปอร์กับแฟบเกมเมอร์นะครับเป็นการเล่นอย่างมากสนุกสนานนะครับผม เอ้ยไอ้ เอ้ยไอ้เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยไอ้ เอ้ย เอ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้ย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  ไอ้ไอ้ ไอ้เอ้ยผักผัก ตายโอ้ เอ้ยตาย เอ้ย ช่วงนี้เป็นช่วงบ้าพลังแบดบอย นักล่าสังหาร ตามจี้ ไอ้ เอ้ย เอ้ยตามตามตาม ตามเยอะตาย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  ตายเออ เออเออ เออโอ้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 ตาย อย่าต่อต่อ เก็บเกาะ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  เอ้ยไอ้ ไอ้ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพักโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ ตายอย่างนี้ต้องเจอ มามามาโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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 โอ้ยโอ้ย เก่งเลย เฮ้ยหนีหนีหนีโอ้
Oh no! โรบัสเตอร์ทำไมไม่ไปเอาครับ
อะไรโอ้โห มึงอะไรของมึงเนี่ย กูเล่นแบดบอยกูเล่นต่อยกันไม่ได้เอาอะไรสงครามขนาดนั้นบ้าเปล่า มา ต่อยต่อยต่อย ต่อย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  ทำไมทีมนู้นมันมีไม้เบสบอลเนี่ยวะ ไม้กอล์ฟอะไม้กอล์ฟอะ อีตาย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  เอ้ยบวก เออ เออตายเอ้ย บวกเลย เอ้ยเออ เออเออโอ้โอ้โอ้ เย้หมดเวลาแล้ว เย้ชนะครับผม เย้ Everybody yes sir นะครับผมเนี่ยเป็นไงครับ ได้แล้วนะครับการชนะครั้งนี้ก็เป็นการชนะของ Thailand Chopper นะครับผม เย้ ฮ่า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  โอ้โหมึงแคส2 ล้านกว่ามึงจะแคสทำไมวะน่ะ
อู้
โอเค มึงจะแคสเยอะไปไหนน่ะ
สุดยอดเลยนะใครวะ
โอ้โหว่าสุดยอดจริงเว้ย
ไปไหนกันดีครับ ไปไหนดีครับ
โอเคครับอีกหนึ่งรอบครับผม
เอาละครับ โอเคครับไปครับ
มาครับมาครับ
คนครับอีกคนหนึ่ง
โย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 
โอเคครับพี่เจ
เย้เย้เย้
อีกคนนึง
ตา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 
วันนี้3 ทุ่มแล้วใช่ไหม
จะ3 ทุ่มแล้ว